Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working.
นะครับยีมานะครับพี่นัทเซยีมาแล้วก็มีพี่สิงห์ดามานนท์สิงแก้วนะครับเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับที่จะยื่นหนังสือนะครับคัดค้านการประกันตัว นายกว่า นักโทษชายทักษิณชินวัตรนะครับที่โดนมาตรา112นะครับนี่ ถ้าว่าสมมติได้ไหม วันนี้สักสองวิสมมติว่าถ้าทักษิณเขาให้ประกันตัวล่ะ เรามาที่อัยการสูงสุดไหม <laughs> สมมติเอาให้พี่ตั้มต่อเลยฮะขอเชิญปรบมือให้พี่ตั้มพิชิตชัยมงคลต่อเลยไหมหรือว่าผมพูดต่อ ให้ผมก่อนนะเอาได้ วันนี้ทำไมเขาไม่กล้าพูดกันเลยวะ <laughs> มีสายเดียวเลยดิวันนี้ มีนักข่าวด้วยมาสัมภาษณ์ นะครับก็ ยังรอคอยความหวังนะครับของประเทศ นะครับฝากความหวังของประเทศฝากความหวังของประชาชนไว้ในมือของ อัยการสูงสุดนะครับพรุ่งนี้ต้องทำหน้าที่อย่างดีนะครับ ให้สมกับเป็นข้าราชการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เรื่องนี้มันสำคัญ ถ้าเรื่องอื่นนี่ผมยังพอรับได้แต่เรื่องนี้ผมรับไม่ได้เพราะเป็นมาตรา112เกี่ยวกับในหลวงของพวกเราใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เรารับไม่ได้ เรื่องอื่นผมยังรับพอรับได้นะครับแต่เรื่องนี้ผมรับไม่ได้ถ้าพรุ่งนี้ ทางอัยการให้ประกันตัว นะครับ ผมโทษอัยการนะ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของหัวใจจริงๆเรื่องของสูงสุดของประเทศแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มันไม่สุดกว่านี้แล้ว นะครับถ้าผมเป็นอัยการสูงสุดพรุ่งนี้นะ ผมจะสั่งให้มันเข้าคุกเลยทักษิณชินวัตร จริงๆนี่ไม่ได้เรียนนิติศาสตร์เสียดาย กล่าวว่าจบรายการนี้จะไปเรียนนิติศาสตร์ใหม่สอบอัยการสอบผู้ว่าสาที จัดการกับพวกที่ด่า สถาบันพระมหากษัตริย์ หัวอกคนไทยมันเจ็บมันเจ็บเข้าใจไหม มันเจ็บ เจ็บหัวใจจี๊ดเลยนะครับบางทีของขึ้นนะแต่ด่า นะครับแต่พยายามสงบจิตสงบใจขอเสียงปรบมือให้กับพี่ท่านณรงค์ศักดิ์ด้วยนะฮะ แล้วก็ทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่นะครับที่จะมารับหนังสือนะครับฝากด้วยนะพี่ ผมเชื่อว่าพี่เรียนรามคำแหงไหมฮะ เรียนรามคำแหงใช่ไหม ผมก็คนรามคำแหง ผมเชื่อว่าคนรามคำแหงนี่รักประเทศชาติรักประชาชน นะครับ โอเคครับให้พี่ตั้มต่อเลยครับ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี ตัวแทนจากท่านอัยการสูงสุด ท่าน รองโฆษกอัยการสูงสุดนะครับ ก็มาเจอกันหลายครั้ง ทุกครั้งก็จะเจอกันด้านบนแอร์เย็นๆวันนี้ขออนุญาตรบกวนท่านมาด้านล่างให้พี่น้องได้ฟังข้อเท็จจริงร่วมกันนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันว่ากรณีคุณทักษิณชินวัตรนี่อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้อง แล้วก็อัยการนัดส่งฟ้องในวันพรุ่งนี้ครั้งที่สองหลังจากที่ครั้งแรก ถูกเลื่อนไปนะครับ เราเห็นว่าพฤติกรรมของคุณทักษิณนั้นมีพฤติกรรมที่สามารถ ไม่สามารถคัดค้าน สามารถคัดค้านการประกันตัวได้นะครับ ตาม วิธีพิจารณาคดีความอาญานะครับ มาตรา 108/1 เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยมีประวัติในการหลบหนีคดีนี่ชัดเจนอยู่แล้วหนีคดีไป 17 ปี รวมทั้ง มีอิทธิพลในการที่จะแทรกแซงพยานหลักฐาน นะครับ รวมทั้งมีพฤติกรรมอื่นที่จะนำไปสู่การกระทำผิด เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเคยไปพูดที่ งานบวชที่ผ่านมานะครับเรียนเชิญชวนให้คนเสื้อแดงมาร่วมปกป้องคุณทักษิณชินวัตรนะครับ มันก็เข้าข่ายในการปลุกระดมในการที่จะเคลื่อนไหวมวลชน รวมทั้งก่อนหน้านี้คุณทักษิณเนี่ยพยายามชี้นำว่าอัยการสูงสุดรวมทั้งพนักงานสอบสวน ถูกชี้นำทางคดีนะครับ ผมว่าพฤติกรรมแบบนี้ของผู้ต้องหาเป็นพฤติกรรมที่กล่าวร้ายกับพนักงานสอบสวน รวมทั้งกล่าวร้ายกับกระบวนการยุติธรรมนะครับ ดังนั้นเนี่ย เหตุแห่งพฤติกรรมเหล่านี้ อัยการสูงสุดในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นใน ต่างประเทศนะครับ อยู่ในการดูแลของอัยการสูงสุดนะครับ เราก็เข้าใจว่าตอนนี้ส่งเรื่องไปที่อัยการ พื้นที่อาญาในการที่ส่งเรื่องนะครับ แต่เราก็คิดว่าเนื่องจากพนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนในตัวอยู่แล้วก็สามารถที่จะมีความเห็นในการคัดค้านการประกันตัวได้นะครับตอนนี้เราก็พวกเราเดินทางมาที่นี่นะครับ มาแสดงเจตจำนง นะครับ มาเรียกร้องมาแสดงเจตจำนงท้ายที่สุดเนี่ยคำสั่งมันอยู่ที่พนักงานอัยการอยู่แล้ว แล้วก็ท้ายสุดก็คำสั่งก็อยู่ที่ ศาลของท่านในการที่จะพิจารณาใช้วินิจฉัยในการพิจารณาประกันตัวหรือไม่เพียงแต่ว่าวันนี้พี่น้องประชาชนพวกเราคปท.ศปปส.รวมทั้งกองทัพธรรมที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดเห็นว่าพฤติกรรมแห่งคดีของคุณทักษิณเนี่ย สามารถคัดค้านการประกันตัวได้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นมูลเหตุในการทำลายพยานหลักฐานในอนาคตรวมทั้งอาจจะใช้อิทธิพลแทรกแซง พนักงานอัยการหรือ กระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับดังนั้นวันนี้ พวกเราก็เลยมายื่นหนังสือไปยังท่านเพื่อแสดงเจตจำนงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอขอบคุณนะครับทุกท่านเดี๋ยวในทีมของโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็จะรับเรื่องไว้นะครับและเดี๋ยวรีบเสนอท่านอัยการสูงสุดในวันนี้เลยนะครับในวันนี้เลยทีมงานก็ได้เตรียมไปแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับ ได้รับ ครับผมก็เป็นอำนาจหน้าที่ของท่านอัยการสูงสุดนะครับท่านพิจารณาได้ผลอย่างไรเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็คงติดตาม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณ ท่านทีมงานโฆษกนะครับ ก็ เรามายื่นเอกสารหลายครั้งก็ได้รับการตอบรับจากท่านเป็นอย่างดีนะครับพี่น้องครับปรบมือให้กับทีมงานท่านทีมงานโฆษกอัยการสูงสุดด้วยขอบพระคุณครับ ก็อย่างที่ทราบว่าท่าน โฆษกท่าน บอกว่าต้องรีบนำส่งภายในวันนี้เนื่องจากคดีจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ดังนั้นต้องเสนอท่านอัยการภายในพรุ่งนี้ก็ถือว่าท่านรับปากแล้วถือว่าเร่งด่วนเป็นกรณีเร่งด่วนที่ต้องยื่นให้กับอัยการสูงสุดโดยทันทีซึ่งอัยการสูงสุดวันนี้ท่านบอกว่าก็ยังอยู่ ในการปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นนี่ผลจะเป็นอย่างไรผมเรียนบอกพี่น้องอย่างนี้ก่อน วันนี้เรามายื่นแสดงเจตจำนงเนี่ยเพื่อบอกทิศทางว่าเราคัดค้านการประกันตัวพี่น้องประชาชนเห็นว่าต้องคัดค้านการประกันตัวอัยการสูงสุดหรืออัยการเจ้าของคดีอาจจะมีความเห็นแนบคำฟ้องไปว่าคัดค้านการประกันตัวแต่สิทธิการประกันตัวหรือไม่ประกันตัวเนี่ยอยู่ที่ผู้พิพากษาอยู่ที่ศาล ดังนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ที่ผู้พิพากษาหรืออยู่ที่ศาลเนี่ยเราจะไปก้าวล่วงอำนาจศาลไม่ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยแต่เรามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นประกอบทางสังคมไปได้ นะครับดังนั้นก็เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแสดงความคิดเห็นอัยการก็เป็นส่วนหนึ่งในการรับความคิดเห็นของเราไปเพื่อมีคำท้ายคำฟ้องไปว่าคัดค้านการประกันตัวนะครับก็ยื่นต่อไปให้กับคณะผู้พิพากษาส่วนผู้พิพากษาจะตัดสินอย่างไรพรุ่งนี้เราคอยติดตามกันอีกรอบหนึ่ง นี่ติดตามทั้งว่าพรุ่งนี้ทักษิณจะไปศาลหรือไม่ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ติดตามว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัว ติดตามตั้งแต่ต้นว่าพรุ่งนี้ทักษิณจะเดินทางไปศาลหรือไม่ หลังจากที่เมื่อวานไปกินเป็ดพะโล้ห่านพะโล้โชว์ วันนี้อาจจะเป็นโรคเกาต์ก็ได้ แต่มันตั้งข้อสังเกตอย่างนี้พี่น้องครับ 29 พฤษภา อัยการนัดส่งตัวทักษิณชินวัตรส่งฟ้องครั้งแรกทักษิณชินวัตรอ้างว่าป่วยโควิด มาเมื่อวานเนี่ยวันที่ 16 มิถุนา จากศาลอัยการนัดส่งทักษิณวันที่ 18 มิถุนา 16 มิถุนา คนที่มาป่วยโควิดกลายเป็นเศรษฐาทวีสิน ความหมายก็คือว่า เศรษฐาทวีสินลาราชการวันนี้พรุ่งนี้และอาจจะมะรืน ดังนั้นเนี่ยมันตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีอะไรในกอไผ่หรือไม่ เพราะว่าเหมือนเศรษฐาทวีสินหนีความรับผิดชอบคดีพวกนี้ไม่อยากตัดสินเองไม่อยากตัดสินใจเองดังนั้นก็อ้างป่วยโควิดโควิดนี่เป็นเหตุป่วยทางการเมืองได้เลยทันทีตอนนี้ อ้างป่วยโควิด